สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม เรื่อง อันนี้รอบแรกนะครับ เนี่ย จาก จากสภาพแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยดูครับ อันนี้แค่รอบเดียวนะครับ ยังไม่ได้เก็บเงานะครับ อืม เดี๋ยวพาไปดูชิ้นอื่นนะครับ อะไรหนูวะ อ่าเล่เป้งเป้งทู่ทู่ตะกี้กันนะ ตรงเล่ในนู้นข้างในนู้น เนี่ยครับ อันนี้เป็นของร้อยสิบนะครับ เนี่ยสภาพ จากที่ ติดขี้ดินมานะครับ รับทุกชิ้นงานนะครับ ยิงทรายน้ำนะครับ สนใจก็ส่งมาได้นะครับ รับตลอดครับ อันนี้ของเว็บร้อยเนี่ยครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ของเว็บร้อยห้านะครับ อ่า อันนี้ ซี บี นะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับตัวนี้ นี่ก็เว็บร้อยเหมือนกันนะครับ รอบแรกนะครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับ อ่ะเปิดแสงมาดูนะครับ เนี่ย เงาวับเลยนะครับ สวยเหมือนเครื่องออกจากศูนย์เลยนะครับ เนี่ยครับ จากสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นแบบนี้นะครับ ดูครับ เนี่ย ทำเครื่องกับเรานะครับทำเครื่องกับเราที่นี่นะครับ ยิงจับยิงทรายน้ำไม่หมดนะครับกลับไปเงาทุกลูกนะครับ อันนี้แขนนะครับขาด ยังไม่ได้ทำการต่อนะครับอันนี้ก็ขาดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ ตู้ยิงนะครับตู้ยิงทรายน้ำนะครับ ส่วนปั๊มลมนะครับปั๊มลมเป็น สามร้อยห้ากับสามร้อยนะครับ อ่า อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเก็บงานเนียนนะครับ ตู้นี้และก็ตู้นี้จะเป็นชั้นแรกนะครับ อ่าน้องล้างเครื่องอยู่นะครับ จบเลยครับงานดัดแปลงนะครับงานดัดแปลงงานแก้ไขนะครับทำที่ไหนไม่จบส่งมาได้นะครับ อ่ะตู้ยิงหยาบนะครับ เนี่ยตู้ยิงหยาบก็มีนะครับเนี่ยตู้นี้นะครับ อ่ะไป มีลิงหนึ่งสองสามนะครับ โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สนใจก็ส่งงานมาทำได้นะครับรับจบทุกอย่างนะครับ